เรานะ ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่เนาะ ถ้าเรามีความสุขนะ สิ่งเล็กๆน้อยๆก็ทำให้เราเรียกว่าชื่นฉ่ำในหัวใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็เป็นทางที่เราปั่นจักรยานมาทำงาน mini job นะคะ ช่วง ช่วงเช้านะ วันนี้เรามาทำงาน สี่ ชั่วโมง แล้วก็ให้ชมบรรยากาศข้างทางนะ เวลาเรามาทำงานนะ มุมตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ เรียกว่าชนบทในเยอรมันนะ คุณลองนึกภาพดูด้าน ด้านข้างๆของเราก็จะเป็นการปลูกพืชผักหมุนเวียนกันไปนะ วันนี้อยากให้เห็นบรรยากาศของผู้หญิงไทยเนาะที่มาใช้ชีวิตในต่างแดนนะ โอ้โหกระเซาะกระเซิงนะ ว่าคุณมีชีวิตแบบไหนกันบ้างนะ มันก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่ใคร ใครคิดเอาไว้นะ ทุกคนอยากได้เงินเราก็ต้องทำมาหากินก็ต้องออกมาทำงานนะ กว่าจะได้เงินนะ บางครั้งก็ อาจจะมีฝนตกบางครั้งก็มีหิมะเนาะ บางครั้งก็อากาศติดลบนะ อันนี้ก็เป็นชีวิตจริงนะของผู้หญิงไทยเนาะ เฉพาะในของเรานะ ของคนอื่นเป็นอย่างไรคุณก็ไปส่องกันเอาเองนะคะ บางคนก็ได้เป็นคุณนายก็โชคดีด้วยเนาะ ชีวิตเลิศหรู perfect หรูหราหมาเห่านะ แต่ของเราไม่หรูหรานะ เรา อยากได้เงินเราก็ต้องทำงาน อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ เรื่องจริงที่ งานอะไรเราก็ทำไปนะ มันจะทำให้เราแบบเรียกว่าเป็นงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ การทำความสะอาดที่นี่ก็ไม่ได้ว่าเป็นงานที่ต่ำอะไรนะ ในความคิดของเรานะ เราว่ามันสบายดี แล้วก็ คุณลุงกับคุณป้าก็ใจดีมากๆเลยนะ วันนี้จะให้เห็นบรรยากาศในบ้านของคุณลุงเนาะ เรามาทำงานด้วยกันก็จะมีช่วงเบรกสิบโมงนะ คุณลุงกับคุณป้าเขาก็จะ ทำกาแฟให้เราดื่มนะ วันนี้คุณลุงให้ดอกไม้มาด้วยนะ ออชิเดก็คือดอก กล้วยไม้ อันนี้ดอกกล้วยไม้สีเหลืองนะ เราก็ ปั่นจักรยาน อันนี้คือขากลับนะ ตอนมาเนี่ยเราก็ถ่ายไม่ได้มันเย็นมากๆเลย อันนี้ก็ให้เห็นบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิก็จะมีแบบ เอ่อ ท้องฟ้าที่อาจจะไม่มีแสงแดดนะ แต่ว่ามันก็รู้สึกสดใสก็ให้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก่อน เราก็จะนำบรรยากาศหลายๆเวอร์ชันมาให้ได้รับชมนะว่า ชีวิตมันมีความเอ่อสมบุกสมบันขนาดไหนนะสำหรับผู้หญิงไทยนะมันก็จะมีแบบ ไปเที่ยวบ้างมาทำงานบ้างแล้วก็ชีวิตจริงของเราก็จะเป็นอย่างนี้เนาะช่วงนี้คนไทยก็จะกระดีกระดานะถ้ามีแสงแดดแล้วเราก็ปลูกผักด้วยค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูผักต้นกล้ามะเขือเทศเนาะว่ามันโตขึ้นหรือยังนะคะก็เรียกว่าเอ่อให้เห็นบรรยากาศล่าสุดเนาะสภาพ สภาพการใช้ชีวิตจริงของ ของแต่ละคนนะเราก็เป็นหนึ่งช่องที่เรียกว่านำเหนออยากจะนำเหนอชีวิตจริง เมียฝรั่งต่างประเทศไปชมบรรยากาศกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศของการ มาทำงานช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้ ฝนไม่ตกค่ะก็เลยพามาให้เห็นบรรยากาศ ที่เราปั่นจักรยานมาเนาะวันนี้ คุณลุงให้ของขวัญด้วยนะ คุณลุงให้ดอก กล้วยไม้สีเหลืองแบบนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ ก็ดีต่อใจสำหรับเรานะ ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่เนาะถ้าเรามีความสุขนะ สิ่งเล็กๆน้อยๆก็ทำให้เราเรียกว่าชื่นฉ่ำในหัวใจนะ การทำงาน ก็จะประมาณแบบนี้นะ ก็ปั่นมาท่ามกลางธรรมชาติวิวชนบทในเยอรมันเมืองที่เราอยู่นะก็คือ เมืองพลังสตัดนะคะ แต่ว่า ตรงนี้ก็เป็นเมือง อัฟเตอร์ฮามนะคะ ก็ติดกับ เมืองพลังสัตว์ของเรานะ เราก็ต้องปั่นจักรยาน ผ่านมุมตรงนี้สวยๆตรงนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวใครมาฉุดนะคะ ยังไม่มีใครมาฉุดเรา เราก็ให้เห็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้ เป็นวิถีชีวิตนะคะ การทำงานในต่างแดน แล้วก็การใช้ชีวิตของผู้หญิงไทยในต่างแดนก็มีชีวิตที่แตกต่างกันไปนะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านของคุณลุงนะ ก็จะน่ารัก มากๆเลยเนาะ เขาก็จะ มีการทำงานแล้วก็ดื่มกาแฟ พักเบรกช่วง สิบโมงนะ เราก็ทำขนมเค้ก เคเซอร์คู่ขึ้นมาให้คุณลุงทานด้วยนะ วันนี้แล้วก็คุณลุงก็มีดอกกล้วยไม้ออชิเดสีเหลืองๆมาให้เราด้วยนะ ได้เงินแล้วก็ได้บุญ ไปด้วยเลย แล้วก็ได้ภาษาไปด้วยเนาะ ใครที่มาอยู่ในต่างแดนนะ คุณก็ไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะ เรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้เรื่อง แต่ว่าเราก็ต้อง ออกไปทำงานเนาะ จะได้พบปะผู้คนแล้วก็ เรียกว่าเซฟตัวเองได้ด้วยนะ บ้านของเราก็จะอยู่โซนตรงนู้นนะ ที่มีเอ่อ เรียกว่าเอ่อหอคอยตรงนู้นนะคะ ก็เป็นการประปาในเมืองของเรานะ แต่ตรงนี้นี่คือ บรรยากาศรอบๆเมืองติดต่อนะคะ ก็มีสภาพแวดล้อมที่เป็นแบบนี้ในช่วง ของฤดูใบไม้ผลิที่สวยงามนะ เราก็จะมี โมเมนต์แบบสวยๆแบบนี้มาให้ได้รับชมเนาะ กับการทำงานบางครั้งก็ต้อง สะบักสะบอมนะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มานำเหนอเนาะ นำเสนอบรรยากาศ สวยๆตรงนี้เราเดี๋ยวไปชม บรรยากาศ ดอกไม้ในบ้านคุณลุงนะคะ แล้วเราก็มีการปลูก มะเขือเทศด้วย ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตไปด้วยเลยนะ มะเขือเทศของเรา แล้วก็มะเขือเทศที่บ้านของคุณลุงด้วยนะ เราจะปลูกด้วยกัน แล้วก็บางทีก็มาเอา ต้นกล้าที่บ้านของคุณลุงนะ ถ้าของเราไม่สวยนะ วันนี้ก็ เรียกว่ามาแชร์วิถีชีวิต ชีวิตประจำวันนะ เมียฝรั่งต่างประเทศเนาะ คนไทยในต่างแดนนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมนะคะ มาชมบรรยากาศ สวยๆตรงนี้ด้วยกันนะคะ ไปจ้า